หลังจากคุณแม่บุญเรือนตั้งใจปฏิบัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐานจนสามารถล่องหนหายตัวได้ ซึ่งการล่องหนหายตัวของแม่ชีบุญเรือนนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรและแม่ชี จนแม่ชีหลายๆท่านได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์คุณแม่บุญเรือนทั้งที่ปฏิบัติธรรมมาด้วยกัน นั่นเป็นเพราะคุณแม่บุญเรือนมีความตั้งมั่นและเอาจริงเอาจัง จนบรรลุฌานสี่และอภิญญาหกได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งฌานสี่และอภิญญาหกนั้นตามคติทางพุทธ หมายถึงการเพ่งอารมณ์จนใจแน่วแน่เป็นหนึ่ง เกิดอิทธิพลังทางใจและความรู้สึก สามารถตั้งจิตมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวได้ เรียกว่าอัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิสามารถแบ่งออกได้เป็น4ชั้นตามลำดับความปราณีตได้ดังนี้ 1. ปฐมฌาน ความมีอารมณ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวคือ มีวิตก วิจาร ปิติ สุข แบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่มีอารมณ์แน่วแน่เป็นอันเดียว อันเกิดจากสมาธิ 2. ทุติยฌาน ฌานชั้นที่สอง ละแล้วซึ่งวิตก ละแล้วซึ่งวิจาร เหลือแต่อารมณ์ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิ 3. ตติยฌาน เป็นฌานชั้นที่สามคือ ละปิติเสียได้ เหลือไว้แต่สุข อันเกิดจากสมาธิ 4. จตุตถฌาน เป็นฌานสำคัญชั้นที่สี่ คือ ละสุขเสียได้ กลายเป็นอุเบกขา คือ วางเฉย คู่กับสมาธิ หลังจากคุณแม่บุญเรือนสำเร็จฌานสี่แล้ว คุณแม่บุญเรือนก็ได้เพียรพยายามฝึกจิตและสมาธิอย่างแรงกล้า ทั้งได้ประกอบการบุญอยู่เป็นนิจ จนท่านสามารถบรรลุอภิญญาได้ อภิญญาหก ตามคติทางพระพุทธศาสนากล่าวคือ 1. อิทธิวิธี แสดงอิทธิฤทธิ์ได้ เช่น ล่องหนหายตัวได้ อธิษฐานต้นมะม่วงต้นเล็กๆ ให้ออกช่อในคืนเดียวได้ เดินกลางสายฝนโดยไม่เปียก และยังเรียกฝนให้ตก สั่งฝนให้หยุดได้ เป็นต้น 2. ทิพยโสต หรือที่เรียกกันว่าหูทิพย์ คุณแม่บุญเรือนสามารถได้ยินเสียงพูดจากต่างบ้านต่างเมือง ได้บอกเล่าเรื่องราวให้ลูกศิษย์หรือผู้ใกล้ชิดฟังได้ถูกต้องอย่างน่าอัศจรรย์ 3. เจโตปริยฌาน เป็นการหยั่งรู้ความคิดจิตใจผู้อื่น ซึ่งลูกศิษย์และคนใกล้ชิดคุณแม่บุญเรือนจะประหลาดใจและทราบกันดีในข้อนี้ 4. บุพเพนิวาสานุสติ ได้แก่การระลึกชาติได้ คุณแม่บุญเรือนได้เล่าให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์ฟังไว้ถึงอดีต 3 ภพชาติสำคัญดังนี้ ชาติที่ 1 ธิดาพระเจ้าเชียงใหม่ เจ้าหญิงสร้อยสุวรรณ เมื่อราว 1,000 ปีมาแล้ว ท่านได้เกิดเป็นธิดาของพระเจ้าเชียงใหม่ ชื่อเจ้าหญิงสร้อยสุวรรณ ขณะนั้นมีอายุ 10 ขวบ ท่านได้ใส่กำไลข้อเท้าทองคำทั้งสองข้าง ในขณะนั้นมีการหล่อพระพุทธรูปสมโภช ทำยอดเจดีย์ดอยสุเทพหุ้มทองคำ ท่านได้ขึ้นไปบนลานเจดีย์ดอยสุเทพ พร้อมด้วยพี่เลี้ยง และท่านแอบถอดกำไลข้อเท้าทองคำข้างหนึ่ง โยนลงไปในเบ้า ที่เขากำลังจะหลอมเพื่อทำพระและยอดเจดีย์โดยไม่บอกใคร เพื่อเป็นการบูชาพระและเจดีย์ เมื่อกลับมาที่คุ้ม พี่เลี้ยงจึงถูกลงโทษ เนื่องจากกำไลข้อเท้าหาย แต่ท่านก็นิ่งเฉยเสีย จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านเกิดมาในภพชาติใหม่ เป็นลูกคนจน ชาติที่สอง เป็นลูกสาวของคนธรรมดา ชื่อจำปา ชาติที่สาม ท่านได้เกิดเป็นคุณหญิงโม หรือย่าโม ท้าวสุรนารีแห่งจังหวัดนครราชสีมา วีรสตรีคนสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย คุณแม่บุญเรือนได้เล่าภพชาติให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์ฟังไว้ 3 ภพ 3 ชาติดังที่กล่าวมานี้ อภิญญาชั้นที่ 5 ทิพยจักษุหรือตาทิพย์ ท่านจะใช้ก็ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้น หากท่านใช้ตาทิพย์อาจเห็นสิ่งไม่ดีไม่งามมากมาย ท่านจึงงดเว้นเสียโดยถือว่าให้คืนไปในทางธรรม 6. อาสวัคยฌาน คือการพ้นจากความเกาะเกี่ยว รักโลภโกรธหลง คุณแม่บุญเรือนได้บำเพ็ญธรรมข้อนี้เป็นอันมาก จนบรรลุ และให้ความปราณีกับคนใกล้ไกลเสมอกัน ยากจนหรือเศรษฐีอย่างเท่าเทียม ยังมีเรื่องราวอภินิหารของคุณแม่บุญเรือนอีกมากมาย ทั้งหลักปฏิบัติธรรม และวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตไว้ มีอะไรบ้าง และใช้อย่างไร ไว้รับชมรับฟังกันต่อไปในคลิปหน้าครับ